เวทีทองเกมโชว์รายการแรกของ Workpoint ปัจจุบันหายไปไหน แล้วแต่ละยุคของเวทีทองนั้นเป็นอย่างไร ใครเคยเป็นพิธีกรรายการนี้บ้าง ไปลุยกัน สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของริว90 กับเพลินดีและผมตัวยุ่งครับ ก่อนหน้านี้เราเคยทำตำนานเกี่ยวกับรายการทีวีต่างๆ ที่เคยโด่งดังในอดีตไปหลายรายการนะครับ อย่างเช่นระเบิดเถิดเทิงจากทาง Workpoint ที่เป็นทั้งรายการเกมโชว์และซิทคอม แต่เพื่อนๆจำกันได้หรือเปล่าครับ ว่าก่อนที่ Workpoint เนี่ยจะมีรายการวาไรตี้มากมายเหมือนกับที่เราเนี่ยได้ดูในปัจจุบัน รายการแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของ Workpoint นั้นคือรายการอะไร ใช่แล้วละครับ รายการเกมโชว์และรายการโทรทัศน์แรกของ Workpoint นั่นก็คือเวทีทองนั่นเอง โดยเวทีทองเนี่ยก็คือรายการเกมโชว์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเวทีแสดงความสามารถ เพื่อชิงรางวัลเป็นทองคำก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเกมโชว์ที่แข่งขันกันด้วยเกมในภายหลัง ซึ่งตลอดเวลาที่เวทีทองนั้นออกอากาศก็มีพิธีกรมากหน้าหลายตาเข้ามารับหน้าที่นี้ พร้อมกับมีช่วงต่างๆ เกิดขึ้นมากมายแล้วครับ และปัจจุบันเวทีทองนั้นหายไปไหน แล้วใครเป็นพิธีกรรายการนี้กันบ้าง วันนี้ไปลุยกันครับ เวทีทองเป็นรายการโทรทัศน์ประเภทเกมโชว์ที่ผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment และถือว่าเป็นรายการแรกของบริษัท ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 14 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2532 ทางช่อง 7 มีพิธีกรคนแรกก็คือ คุณปัญญานิรันดร์กุล ซึ่งจุดเริ่มต้นของรายการนั้นตั้งใจผลิตขึ้น เพื่อเป็นเวทีให้กับคนทั่วไปที่มีความสามารถ โดยจัดเป็นการแข่งขันระหว่างผู้สมัครจากทางบ้าน 5 คน ซึ่งไม่มีการจำกัดนะครับว่าเป็นความสามารถทางด้านไหน ถ้ารายการเห็นแล้วว่าน่าสนใจเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเวที และจะมีผู้เชี่ยวชาญที่รายการนั้นเชิญมากับผู้ชมในห้องส่งเป็นผู้ตัดสินแล้วครับ โดยจะมีผู้ชนะเพียงคนเดียวที่จะได้รางวัลเป็นทองคำหนัก 5 บาท ส่วนอีก 4 คนที่เหลือนั้นก็จะได้รางวัลรองชนะเลิศไปโดยรายการนั้นจะถูกแบ่งเป็น 2 ช่วงก็คือ ช่วงที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะได้แสดงความสามารถที่เตรียมมา และช่วงที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องแสดงความสามารถตามที่ทีมงานตั้งสถานการณ์เอาไว้ ผ่านการจับฉลาก แต่หลังจากออกอากาศได้เพียง 4 เดือนเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนลดจำนวนผู้เข้าแข่งขันจาก 5 คนเหลือเพียง 3 คนนะครับและเปลี่ยนพิธีกรมาเป็นซูโม่เจี๊ยบ ส่วนคุณปัญญาได้ย้ายไปเป็นพิธีกรรายการใหม่อย่างชิงร้อยชิงล้านแบบเต็มตัว แล้วรายการเวทีทองเนี่ยก็เปลี่ยนแนวคิด จากการที่ให้คนมาแสดงความสามารถอะไรก็ได้มาเป็นการแข่งขันความสามารถในหัวข้อเดียวกันแทนนั่นเองล่ะครับ แล้วจากเวทีแสดงความสามารถกลายมาเป็นเกมโชว์ได้ยังไงกันล่ะ ก่อนที่จะเพลินกันต่อ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ในเรื่องจากการเปลี่ยนการแสดงความสามารถกลายมาเป็นเกมโชว์ของเวทีทองเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2533 ทาง Workpoint นั้นได้ตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่ทั้งหมดโดยจะมีผู้เข้าแข่งขันเพียง3คนมาแข่งกันในรายการทั้งหมด3ช่วงด้วยกันได้แก่ช่วงสกัดดาวรุ่งที่มีกติกาก็คือรายการนั้นจะมีคำปริศนาเป็น VTR ทั้งหมด2คำผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องแข่งกันกดปุ่มทั้ง3ปุ่มที่อยู่คนละตำแหน่งแหละครับหากไฟติดที่ใครคนนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้ตอบก่อนถ้าตอบถูกจะได้ผ่านเข้ารอบไปก่อนแต่ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถโยนสิทธิ์ให้กับคนอื่นได้แต่ถ้าหากตอบผิดคะแนนนั้นจะติดลบและถ้าหากคะแนนติดลบจนถึงกำหนดเนี่ยก็จะตกรอบทันทีละครับช่วงต่อมาคือช่วงหาดาวทองจะเป็นช่วงตอบคำถามปริศนาจำนวน10ข้อโดยการเลือกชุดคำถามจากแผ่นซีดีซึ่งคำตอบของโจทย์ในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีคำขึ้นต้นเหมือนกันแหละครับและผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องตอบให้ได้ภายในเวลาเพียงแค่45วินาทีเท่านั้นโดยการตอบคำถามถ้าหากไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถขานคำว่าข้ามเพื่อเปลี่ยนโจทย์ได้แต่ถ้าคำถามครบ10ข้อแล้วเนี่ยก็จะวนโจทย์ที่ยังไม่ได้ตอบกลับมาใหม่จนกว่าจะหมดเวลาแล้วครับและหลังจากตอบคำถามครบทั้งหมดแล้วใครที่มีคะแนนมากกว่าเนี่ยก็จะกลายเป็นดาวทองหรือว่าแชมป์ประจำสัปดาห์นั้นไปหลังจากรู้ผลแล้วว่าใครคือดาวทองก็จะเข้าสู่ช่วงชั่งทองที่มีกติกาก็คือจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด10ป้ายโดยแต่ละป้ายเนี่ยจะมีสิ่งของที่น้ำหนัก1กิโลกรัมโดยผู้ที่เป็นดาวทองเนี่ยต้องเลือกเปิดแผ่นป้ายเปิดได้อะไรก็จะได้ของชิ้นนั้นนำไปแปรสภาพเป็นทองคำแล้วก็จะเข้าสู่การชั่งสิ่งของโดยจะมีให้เลือกทั้งหมด15ชิ้นและ3ชิ้นในของทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมีน้ำหนักเกิน1กิโลกรัมโดยรายการนั้นจะมีตราชั่งที่แบ่งเป็น2สีกำหนดเขตที่ต้องชั่งสิ่งของให้ถึง1กิโลเนี่ยแบ่งเป็นสีทองคือน้ำหนักเกินและสีเทาคือน้ำหนักไม่ถึง1กิโลกรัมแล้วครับโดยมีโอกาสชั่งได้5ครั้งและผิดได้2ครั้งถ้าหากชั่งได้เกินเขตสีทองครบ3ครั้งก็จะได้รับทองคำ1กิโลกรัมแต่ถ้าผิดเกินจำนวนครั้งที่กำหนดเกมนั้นจะยุติลงนั่นเองโดยในระยะต่อมารายการเวทีทองนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนกติกาและพิธีกรอยู่เรื่อยๆและนอกจากการเปลี่ยนรายละเอียดแล้วก็มีการย้ายช่องทางออกอากาศไปที่ช่อง5และช่อง3และมีการเปลี่ยนชื่อรายการเป็นเวทีทองเนวดายในปีพ.ศ. 2537 เวทีทองเมจิกในปีพ.ศ. 2541 เวทีทองซิกทีนในปีพ.ศ. 2547 ก่อนที่จะกลับมาใช้ชื่อเวทีทองอีกครั้งในปีพ.ศ. 2548 ถึงพ.ศ. 2550 ซึ่งในตลอดช่วงเวลานี้ก็มีพิธีกรเข้ามารับหน้าที่อยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเสกหม่ำจกมกซูโม่กิ๊กแอนดี้เข็มพิมุกและดีเจภูมิแต่ทว่าหลังจากปีพ.ศ. 2550 เวทีทองเนี่ยก็หยุดออกอากาศไปก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในรอบ9ปีภายใต้ชื่อเวทีทองเวทีเธอโดยมีเสนาหอยกับแจ๊สชวนชื่นรับหน้าที่เป็นพิธีกรซึ่งรายการเวทีทองเวทีเธอเนี่ยก็ยังคงแบ่งออกเป็น3ช่วงยังคงมีกิมมิคเรื่องการแข่งขันอยู่เหมือนกับยุคแรกแหละครับซึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ดีจากผู้ชมและจากนั้นในปีพ.ศ. 2562 Workpoint นั้นก็ตัดสินใจกลับมาใช้ชื่อรายการว่าเวทีทองอีกครั้งแล้วครับพร้อมกับพิธีกรคนใหม่นั่นก็คืออุ่นภาคภูมิที่เข้ามารับหน้าที่แทนเสนาหอยนั่นเองและรายการเวทีทองก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดโดยรายการได้ออกอากาศครั้งสุดท้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ.
2565 และหลังจากที่หยุดออกอากาศไปแล้ว Workpoint ที่ตอนนั้นเนี่ยมีช่องโทรทัศน์อย่าง Workpoint TV เป็นของตัวเอง ก็ได้นำรายการใหม่อย่างเกมรูมห้องชนเกมมาออกอากาศแทน ถือว่าเป็นการปิดตำนานรายการเกมโชว์ตัวแรกของ Workpoint ไปอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งถ้าหากนับตั้งแต่ยุคแรกก็ยาวนานถึง 32 ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งตลอดเวลาที่รายการเวทีทองนั้นออกอากาศเนี่ยก็สร้างเสียงหัวเราะ สร้างบรรยากาศที่สนุกสนานให้กับผู้ชมอย่างเราในช่วงบ่ายวันเสาร์พร้อมกับได้ลองคิดวิเคราะห์คำถามต่างๆ ในรายการไปพร้อมกับผู้เข้าแข่งขัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ Workpoint นั้นทำมันออกมาได้ดีแบบสุดๆ สุดท้ายนี้เพื่อนๆล่ะครับ ชอบเวทีทองยุคไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ